สวัสดีครับ พี่โทก้อนประพังกรนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่พันดาว พิมพันดาวค่ะ
วันนี้นะครับเราก็จะมาโปรโมท Wonder ที่ สี่ ของ KVIS Open House ปี สองพันยี่สิบสี่ กันครับ ซึ่ง Wonder นี้ก็จะมีชื่อว่า The Great Wall of Discovery ครับ
โดยสาเหตุที่เราเลือกใช้ชื่อนี้นะคะ เพราะเราอยากจะแสดงถึงความยิ่งใหญ่แล้วก็แนวทางความสำเร็จด้านการทำวิจัยของรุ่นพี่ที่เปรียบได้กับ The Great Wall หรือว่ากำแพงเมืองจีนนั่นเองค่ะ
แล้วอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าโรงเรียนกำเนิดวิทย์ได้เปิดโอกาสให้นักเรียนทุกคนได้ทำโครงงานวิจัยทางด้าน STEM เราก็จะนำโครงงานนี้มาแสดงถึงการประยุกต์ใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็ฉายภาพเส้นทางการเป็นนักวิจัยของนักเรียนโรงเรียนเราให้ทุกคนได้รู้กันครับ
โดยห้องที่ใช้จัดแสดงนะคะ ก็มีอยู่หลากหลายห้องเลย หนึ่งในนั้นก็คือแลบกลางค่ะ ที่จะจัดแสดงงานเกี่ยวกับวิชาเคมีแล้วก็ฟิสิกส์ โดยเราจะมีกล้อง เอส อี เอ็ม ให้น้องๆได้ไปลองใช้ลองส่องกันดูด้วยนะคะ อีกหนึ่งห้องสำคัญนะคะก็คือห้องที่ใช้จัดแสดงแนวทางความสำเร็จค่ะ ว่ากว่ารุ่นพี่เนี่ยเขาจะไปถึงความสำเร็จของงานวิจัยของเขานะคะ เขาผ่านอะไรมาบ้างค่ะ
ส่วนในด้านของห้องปฏิบัติการชีววิทยานะครับ ก็จะมีกิจกรรมการส่องกล้องจุลทรรศน์ครับ และก็เกมทางคณิตศาสตร์ให้น้องๆได้เล่นกัน อีกทั้งยังมีห้องที่ใช้จัดแสดงโปสเตอร์โครงงานของพี่รุ่นก่อนๆนะครับ ทางด้านซ้ายและนอนซ้ายครับ ส่วนทางเดินชั้นสามนะครับ ก็จะมีการจัดนิทรรศการ แสดงสิทธิบัตรอนุสิทธิบัตรที่รุ่นพี่รุ่นก่อนๆได้จดไว้ครับ
สำหรับวันนี้นะคะ พี่พันดาว
และพี่โทก้อน
ขอลาไปก่อนไว้เจอกันที่ KVIS Open House นะคะ
บ๊ายบายครับ